สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึง คิวแบค เพราะหลายคนถามหมอว่า คิวแบค มันช่วยอะไรบ้างคะ ใครมั่งที่ควรกินและไม่ควรกิน คิวแบค เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ซินไบโอติก เป็นโปรไบโอติกกับพรีไบโอติก เรารู้กันอยู่แล้ว คือผสมกันอยู่ในซองเดียวกันเลย โปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ดีๆ ที่ช่วยร่างกายเรามีประโยชน์มากๆ หมอพูดไปแล้วว่าโปรไบโอติกมีประโยชน์อะไร พูดมาในคลิปอื่นๆแล้ว แต่อันนี้หมอจะพูดว่า คิวแบค เนี่ยคือเป็นซินไบโอติก มีทั้งโปรไบโอติก แล้วก็อาหารให้มันด้วยคือพรีไบโอติกนะคะ ก็คือครบเลยกินเข้าไปมันได้ได้มีทั้งอาหารตัว มีทั้งตัวดีและมีอาหารของมัน ถามว่าใครควรจะทานบ้างหรอ ก็มีหลายกลุ่มโรคค่ะ คนที่แบบเรื่องระบบการทำงานของที่หมอจะพูดเนี่ย ข้อแรกเลยคือลำไส้ ระบบการทำงานของการย่อยอาหารลำไส้ไม่ดีเนี่ยค่ะ ควรทานเลย เช่นเป็นอะไรบ้างคะ เป็นท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยๆ เป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคกรดไหลย้อน แน่นท้องท้องผูก หรือกินปุ๊บถ่ายปั๊บ เรื่องระบบการย่อยอาหารมีปัญหาว่าง่ายๆ เพราะว่าโปรไบโอติกเนี่ยแบคทีเรียดีๆที่เข้าไปเนี่ยมันจะหลั่งสาร short chain fatty acid ใช่ไหมมันทำให้อันนี้ค่ะมันเป็นพลังงานของลำไส้ทำให้ลำไส้บีบตัวดี และโปรไบโอติกที่อยู่ข้างในดีๆเนี่ยจุลินทรีย์ดีๆต่างๆเนี่ยจะช่วยย่อยอาหารช่วยหลั่ง ผลิตวิตามินวิตามินต่างๆวิตามิน เค สอง วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยทำให้การดูดซึมสารอาหารก็ดีลำไส้ย่อยอาหารก็หมด การบีบตัวของลำไส้ก็ดีเป็นแบบบีบเป็นมีพลังอะลำไส้มีพลังเขามีการศึกษานะว่าให้กินโปรไบโอติกแค่แบบสักพันล้าน ซี เอฟ ยู ต่อวันนะโรค irritable bowel syndrome โรคที่แบบลำไส้แปรปรวนน่ะจะลดลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือทานโปรไบโอติกต่อเนื่องไปสักช่วงหนึ่งอาจจะ สองถึงสาม เดือนอะไรประมาณนี้นะคะจากการศึกษาของเขาก็คือว่ามันมันช่วยเรื่องการทำงานของลำไส้ได้ดีมากๆเพราะมันให้พลังงานกับลำไส้ช่วยเรื่องการย่อยการดูดซึมของอาหารนะคะข้อที่สองคือช่วยเรื่องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันคนภูมิคุ้มกันแบบแย่ๆจะทุกเรื่องอ่ะจะเป็นแบบผื่นแพ้ตลอดเลยเดี๋ยวก็สิวขึ้นเดี๋ยวก็เออ ผิวหนังอักเสบเป็นผุพองผื่นแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคันตลอดเลยอันนี้คืออักเสบเกี่ยวกับแพ้ผิวหนังนะแต่ถ้าเกิดแพ้น้ำมูกน้ำมูกไหล ภูมิแพ้ไซนัสต่างๆคือระบบภูมิคุ้มกันของคุณมีปัญหาคือเป็นภูมิแพ้จะภูมิแพ้อะไรก็ได้จะภูมิแพ้ผิวหนังจะภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจก็ได้แม้แต่การศึกษานะเด็กที่แม่กินโปรไบโอติกนะเอ่อกินยาวไปเลยจนให้นมลูกด้วยลูกให้นมลูกสักหกเดือนแล้วตอนท้องอยู่แล้วก็กินอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่า ติดตามเด็กไปจนถึงเจ็ดขวบเออ เด็กเนี่ยจะมีภาวะเขาเรียกว่า atopic dermatitis ที่ผื่นขึ้นของเด็ก หรือจะเป็นน้ำมูกไหลในเด็กพวกอะไรล่ะ allergy allergic rhinitis อ่าพวก food allergy เด็กออกมาแล้วแพ้นมแพ้ไข่ น้อยลงอย่างชัดเจนมากเออเพราะว่าให้ลูกกินนมแม่มันผ่านน้ำนมแม่ผ่านตอนท้องก็ได้เออเขาบอกว่าให้แม่ตอนตั้งแต่ท้องอ่ะกิน แล้วก็พอให้นมลูกไปกินไปยันหกเดือน ตอนท้องในการศึกษาเขาให้กินแค่ช่วงเดือนเดียวเองนะเออก่อนคลอดสักเดือนนึงก็ยาวไปยันหกเดือนเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าลูกแม้แต่ว่าติดตามไปเจ็ดปีเนี่ยเป็น asthma คือเป็นหอบหืดก็น้อยลงชัดเจนมาก เพราะมัน boost ภูมิค่ะมันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันภูมิอยู่ที่ลำไส้เรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกโปรไบโอติกเนี่ยมันจะเขาบอกว่ามันจะไปกระตุ้น lymphocyte dendritic cyte ให้หลั่งไอ้พวก ไอ จี เอ ไอ จี อี ต่างๆอุ๊ยไม่ใช่ ไอ จี อี สิ ไอ จี เอ ไอ จี จี พวก secretory ไอ จี อะไรพวกนี้ค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันจะดีมาก นี่คือข้อสองนะคะ คนท้องทานได้นะ ให้นมลูกทานได้ คนที่ภูมิแพ้บ่อยๆ มีการอักเสบในร่างกายบ่อยๆ อยากเสริมภูมิคุ้มกันควรทาน ข้อที่สามคือเป็นโรคเรื้อรัง คุณเป็นอะไรบ้างล่ะ กลุ่ม เอ็น ซี ดี เบาหวานความดันไขมันหัวใจ โรคอ้วน โรคหลอดเลือดต่างๆ แม้แต่กระทั่งโรคมะเร็งค่ะ โรคภูมิทำร้ายตัวเองก็ใช่ค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันน่ะ คือโรคเรื้อรังต่างๆ ที่เป็นแบบภูมิเพี้ยน autoimmune ภูมิกลับมาทำร้ายตัวเราเองอะค่ะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของโรคต่างๆเนี่ยค่ะ เกิดจากความไม่สมดุลในลำไส้นะ เออ ถ้าเกิดลำไส้คุณดี ฮอร์โมนคุณร่างกายคุณก็ balance ใช่ไหม มันไม่ ไม่หลั่งสารพิษออกไปไง บอกแล้วว่า all disease begin in the gut โรคทุกโรคเกิดจากลำไส้ เออ ถ้าคุณลำไส้คุณทำงานดี แบคทีเรียตัวดีๆ สร้างแต่สารดีๆ มันก็ไม่เกิดภาวะ leaky gut syndrome ที่ระบบภูมิคุ้มกันคุณจะรวน กินอะไรเข้าไปนิดนึง ลำไส้รั่วออกไปร่างกายเกิดแพ้งง ทหารต่างๆที่เคยแบบว่าจับศัตรูกลับมาทำร้ายตัวเราเองใช่ไหมคะ งั้นก็คือ เอ่อ แบคทีเรียดีๆ พวกโปรไบโอติกหรือ good bacteria เนี่ยจะกระตุ้นระบบเผาผลาญด้วยโรคอ้วนก็จะดีขึ้น คือเขาบอกว่ามีการกินต่อเนื่อง สิบสอง สัปดาห์ คือ สาม เดือนนะ ลดรอบเอวได้อย่างชัดเจนมาก คือมันก็จะกระตุ้นระบบเผาผลาญของพวกไขมัน เผาผลาญแป้ง แบคทีเรียดีๆ พวกนี้ค่ะ มันจะช่วยเผาผลาญได้ดี ไม่ตกค้างอยู่ในร่างกาย รอบเอวคุณก็ลดได้ สารอาหารกินเข้าไป ถ้าเรามีแบคทีเรียตัวไม่ดี มันก็ย่อยไม่ดี ขับออกหมด อันนี้กินเข้าไปก็ดูดซึมสารอาหารได้ดี คุณก็ได้สารอาหารที่เพียงพอ วิตามินเกลือแร่เพียงพอ ฮอร์โมน balance โรคต่างๆก็ไม่ค่อยถามหา ใช่ไหม อืม ข้อต่อไปข้อที่สี่ คนที่อยากดูแลผิวพรรณ โหย ริ้วรอยหน้าแบบฉันไม่สวยผิวหมองคล้ำหน้าไม่สดใส เพราะระบบลำไส้สัมพันธ์กับผิวพรรณมากๆค่ะ สารพิษที่คั่งนี้มันทำให้ผิวดูหมองคล้ำ ผิวไม่ดีเลย คุณแก่ไวแก่ไม่ไวดูที่ลำไส้ได้เลยค่ะ ผิวดีผิวไม่ดีดูจากลำไส้ได้เลยนะคะ นั่นคืออยากดูแลผิวพรรณ อยากจะลดโรคเรื้อรังต่างๆ อยากเสริมภูมิคุ้มกัน หรือเป็นระบบการย่อยอาหาร แม้แต่อยากจะแบบ healthy อะดูแลสุขภาพทั่วไปทานได้เลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เอ่อ ถ้าการย่อยคุณ แข็งแรงระบบการย่อยคุณแข็งแรงคุณห่างไกลโรคค่ะแม้แต่การศึกษาปัจจุบันก็บอกว่าคนที่กินโปรไบโอติกต่อเนื่องไปเรื่อยๆการติดไอไวรัสที่ปัจจุบันที่กระจายกันอยู่เนี่ยไอโคโรนาไวรัสเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนเพราะภูมิคุ้มกันคุณแข็งแรงและถ้าคุณติดแล้วแล้วคุณกินโปรไบโอติกเนี่ย ก็จะทำให้ความรุนแรงน้อยลงเอ่อหายหายได้ไวขึ้นการแพร่กระจายก็ตัวเราที่จะแพร่เชื้อไปได้ก็น้อยลงอีกค่ะเพราะว่าเหมือนกับอะไรล่ะเมื่อกี้ที่หมอพูดเรื่องระบบภูมิคุ้มกันน่ะเอ่อ dendritic cell secretory ไอ จี เอ ต่างๆมันผลิตที่ลำไส้ต่างๆเนี่ยเออมันทำลายหมดค่ะภูมิคุ้มกันคุณแข็งแรงถ้าคุณอยาก healthy ก็คือเสริมสุขภาพได้ด้วยโปรไบโอติกได้นะคะ ต่อไปข้อที่หกก็คือคุณไม่มีแรงรู้สึกไม่ไม่ไม่มีพลังอ่อนเพลียตลอดนอนเท่าไหร่ก็ไงก็ไม่พอเพราะว่าแบคทีเรียต่างๆที่ดีเนี่ยมันจะหลั่ง short chain fatty acid ใช่ไหมพวก butyrate ส่งไปสมองค่ะ gut brain connection คุณก็เหมือนกับ boost พลังให้สมองสดชื่นไม่ได้ตื่นมาแล้วเปลี้ยเพลียอ่าคุณถ้าแบคทีเรียในลำไส้คุณดีเนี่ยคุณจะนอนเพียงพอตื่นมาแล้วสดชื่นหลับก็ได้ดีเพราะร่างกายสมดุลของฮอร์โมนนะคะอืมข้อที่ห้าข้อข้อที่เจ็ดสิเมื่อกี้หกแล้วคือโรคทางสมองคนที่เป็นโรคทางสมองค่ะก็คือคนที่แบบขี้เครียดขี้กังวลคิดมากความจำมีปัญหาเอ่อเป็นอัลไซเมอร์พาร์กินสันสมองเสื่อมซึมเศร้าโรคทางจิตเวชเพราะมันคือ gut brain connection มันส่งไปที่สมองค่ะเอ่อการศึกษาของอะไรนะมิเชลเกอร์ชอนก็พูดไว้เลยนะว่าสมองส่วนที่สองของเราก็คือลำไส้ลำไส้คือ secondary brain สมองส่วนที่สองนะคะงั้นถ้าเกิดลำไส้เราสมดุลด้วยแบคทีเรียดีๆต่างๆนะสมองทำงานดีค่ะหลั่งสารไอ้กระตุ้นการสร้าง บี ดี เอ็น เอฟ อะ Brain Derived Neurotrophic Factor หลั่งซีโรโทนินคุณสดชื่นคุณผ่อนคลายกลางคืนก็หลับได้ดีซีโรโทนินเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินกระตุ้น กาบา กาบาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในสมองอ่าทำให้หลับได้ลึกหลับได้ดีผ่อนคลายคลายเครียดช่วยหมดเลยค่ะนั่นก็คือโรคทางสมองโรคทางความจำโรคซึมเศร้าจิตเวชควรจะทานโปรไบโอติก ข้อที่แปดก็คือมีการอักเสบในร่างกายบ่อยๆคือจะอักเสบอะไรก็ได้ก็คือระบบภูมิคุ้มกันคุณไม่ดีอะเหงือกอักเสบเขามีการศึกษาเลยว่าเหงือกกับฟันจะดีขึ้นเหงือกอักเสบฟันผุบ่อยกระเพาะปัสสาวะอักเสบช่องคลอดอักเสบบ่อยอยู่นั่นแหละก็คือแบคทีเรียในลำไส้คุณไม่ดีจริงๆมันโยงกันหมดค่ะก็เด็ดดอกไม้สะเทือนจนถึงดวงดาวคือมันโยงกันหมดจริงๆพวกโปรไบโอติกมันช่วย boost ภูมิคุ้มกันลด toxin พอมันมีแบคทีเรียตัวดีแล้วตัวไม่ดีมันก็โดนกดอยู่นะโดนทำให้ไม่มีฤทธิ์ที่ตัวไม่ดีมันจะหลั่ง toxin ไปทำลาย villi ในลำไส้ทำให้ลำไส้เคลือบเคลือบหายไปหมดลำไส้รั่ว toxin ก็ไม่ออกไปสู่กระแสเลือดใช่ไหมร่างกายคุณก็ไม่เกิดการอักเสบเพราะว่ามีแบคทีเรียตัวดีๆอยู่ซึ่งอันเนี้ยค่ะคือพวกกลุ่มคนที่ควรทานซึ่งคนก็บอกว่าแล้วคิวแบคของหมอมันเป็นยังไงบ้าง มันก็คือมีแบคทีเรียดีๆที่หมอเลือกเป็นแบบแบคทีเรียที่กลุ่มแบคทีเรียดีเรารู้อยู่แล้วมีอะไรบ้างอ่ะพวกแลคโตบาซิลัสบิฟิโดแบคทีเรียมใช่ไหมแบคทีเรียมอะไรอีกล่ะ Bacillus coagulans พวกนี้ค่ะ Bacillus coagulans เนี่ยช่วยเรื่อง leaky gut syndrome ได้ดีมากช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีมากส่วนแลคโตบาซิลัสก็เน้นเรื่องระบบภูมิคุ้มกันเหมือนกันบิฟิโดนี่ช่วยเรื่องกลูเตนอ่ะคนที่แพ้กลูเตนจะดีมากช่วยเรื่องระบบลำไส้ให้เยื่อบุลำไส้ทำงานได้ดีซึ่งพวกนี้ค่ะหมอใส่ไปเป็น แปดพัน ล้านนะเออ แปดพัน ล้านของ ซี เอฟ ยู ต่อซอง และเป็นซองค่ะหมอไม่อัดเม็ด เพราะตอนแรกทางที่ตอนที่จะผลิตบริษัทบอกจะอัดเป็นเม็ดเป็นแคปซูลใส่แคปซูลหมอไม่เพราะว่าอัดแล้วมันอ่ะมันจะตายระหว่างทำมันโดน pressure ค่ะพวกนี้มันอ่อนแอยังไงมันก็โดน pressure กด จะมาบีบมันที่ใส่อยู่ในแคปซูลหรือจะบีบมันให้มาอัดเป็นเม็ดแข็งใส่เป็นซองเลยค่ะแล้วก็ควรที่ถ้าเกิดว่าเออ จะ กรอกปากไปเลยกินตอนท้องว่างอ่าแล้วเราต้องใส่อาหารให้มันด้วยค่ะถ้าเราใส่แค่ตัวมันไปมันก็ตายค่ะอยู่ได้นิดเดียวลำไส้เรายาวต้องเก้าเมตรมันต้องแพร่พันธุ์เองเออมันใส่เข้าไปเนี่ยจะคุณจะใส่เป็น แปดพัน ล้าน ซี เอฟ ยู จะ หนึ่งหมื่น จะ สองหมื่น แต่ไม่ควรกินเยอะเกินไปนะคะเป็น สองหมื่น แล้วลำไส้มันจะเหมือน irritate แต่จริงแล้ว side effect ของพวกโปรไบโอติกน้อยนะแต่ก็คือไม่ได้จำเป็นต้องกินไปเยอะขนาดนั้นค่ะใส่สักประมาณเอ่อเขาบอกว่าการศึกษาคือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้าน ซี เอฟ ยู ของหมอเอา แปดพัน ค่ะเพราะว่ามันก็มีการตายการอะไรบ้างหรือเปล่าตอนที่เราระหว่างกินหรือแต่หมอ test มาแล้วนะไปผ่านการ test เลยนะว่ามันต้องมี แปดพัน ล้าน ซี เอฟ ยู อยู่ในซองนั้นจริงๆแต่มันก็มีการสูญเสียระหว่างทางที่มันเดินทางเข้าไปแหละค่ะนะคะแล้วก็ใส่พรีไบโอติกหมอเอาเป็น fructooligosaccharide เป็นแบบสายสั้นของ fructooligosaccharide และบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันมีหลายเกรดค่ะมันจะมีแบบหลายแบบหมอเลือกอันนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนในนมแม่มันเป็นเหมือนเกรดพรีเมียมที่จะได้คุณภาพค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ ในคิวแบกหมอจะไม่มีน้ำตาลไม่มีนมวัวไม่มีเอ่ออะไรล่ะพวก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะพวกสาร สารที่มันจะทำให้กระตุ้นการอักเสบต่างๆอ่ะนมวัวไขมันทรานน้ำตาลกลูเตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอจะไม่ใส่อยู่ในในคิวแบกนะเพราะว่าเราต้องการไปเสริมดีๆแล้วยังไปใส่ตัวที่มันไปขัดขวางมันนิดนึงก็ไม่ไม่สมควรค่ะหมอก็ไม่ไม่ได้ทำนะคือแต่ก็คือไอ้ไอ้ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ของหมอเนี่ยค่อนข้างใส่เยอะคือเป็นเหมือนกับถึง สองพัน มิลลิกรัมเลยคือคุณต้องการพรีไบโอติกวันละเท่านั้นก็ใส่เท่านั้นเลยค่ะให้อาหารมันให้ให้พร้อมเลยแล้วใส่เป็นบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งหมอว่า เราผลิตนี่มันผ่าน จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ อะไรมาหมดแล้วก็คือสนใจก็ทักน้องแอดมินมาเป็น คิวแบก นะคะก็ทานวันละซองพอตอนท้องว่างแล้วก็ถามว่าต้องทานต่อเนื่องไหมคะหมอความคิดของหมอนะคือ ทาน โปรไบโอติกจากธรรมชาติ กิมจิ นัตโตะ เอ่อ เทมเป้ ซาวเคา เอ่อ มิโซะ อะไรบ้างล่ะ ข้าวหมาก อะไรเงี้ยค่ะ เป็นโปรไบโอติกจากธรรมชาติสลับสลับกันหลากหลายกันไป นอกจากคุณที่มีช่วงที่แบบเหมือนโรคที่หมอพูดมา หรือแบบว่าเฮ้ยมันมันไหวจริงๆ มีเงิน support หรือแบบว่าช่วงนี้ฉันไปผ่าตัดมา อ่า โดนยาปฏิชีวนะมาเยอะ ฉันเป็นโรคซึมเศร้า จิตเวช เอ่อ ฉันมีปัญหาเรื่องลำไส้จริงๆ เป็นภูมิทำร้ายตัวเอง รูมาตอยด์ เอส แอล อี ไทรอยด์ เป็นผื่นแพ้ ผื่นคัน หรือฉันแบบว่ามีประวัติภูมิแพ้เยอะมากลูกฉันต้องแพ้แน่ๆ เดี๋ยวเป็นหอบหืด เดี๋ยวเป็น allergy ผื่นออกมาแพ้นมแพ้ไข่จะทำยังไง อะไรเงี้ย ก็เสริม เพราะการศึกษาเขาบอกว่ามัน มันลดได้อย่างชัดเจนมาก ยิ่งลูกนี่ตามไปเจ็ดปีเลยนะ แข็งแรงมากนะคะ ก็คือก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากจะทานก็ทานคิวแบควันละหนึ่งซองค่ะ เพราะหมอก็ว่าทานวันละซอง ทางบ้านหมอหมอก็กระจายให้ทานวันละซอง เพราะเราชัวร์ว่าเราผลิตมาแบบคุณภาพแล้วมันยังอยู่ทุกอย่างครบ มีพรี มีพรีไบโอติกและโปรไบโอติกพร้อมนะคะ สนใจก็ทักแอดมินมาได้ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มาพูดให้ความรู้ถึงน้องคิวแบคว่ามีอะไรบ้างและใครควรทาน โอเคค่ะ ติดตามกันได้ค่ะ ทางหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ